ครับร้าน ดี เค แทรกเตอร์ ครับ มาแล้วครับโลเบตที่สาม ของรอบนี้นะครับเดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ โลเบตนี้เอามาห้าคัน จุกๆเลย ดูครับมีตัวไหนบ้างครับคันนี้ อันนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับคูโบต้า เค เอ็กซ์ หนึ่งห้าห้าขีดห้าครับ รอบนี้ได้ถูกครับผมขายแค่สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันพอ อันนี้โคมัสโซ พี ซี ยี่สิบ ยู ยู ขีดสามมา control น้ำมันปั๊มนิ้ว ตัวนี้สองแสนสี่ครับ ตัวนี้เลยครับสวยจริงตัวนี้สวยเดิมนะครับ เค ซี เอ็กซ์ ห้าสิบแปด ซี ตัวนี้ผมเปิดถูกๆครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทตระกูลเดียวกับ โกเบโก้เลยนะครับ เครื่องปั๊มตัวเดียวกันเลย ตัวนี้สวยเดิมครับชั่วโมงน้อย เร่งเครื่องกับพี่น้อย ลายไปปิ้งพอมาคันนี้ สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ สวยเดิมจริงครับคันนี้ สี่แสนสี่หมื่น บาทครับท่านใดสนใจนะครับเบอร์ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สี่ หนึ่งครับ โด ดี เค แทรกเตอร์ นครปฐมครับ แม่โดครับ คันนี้เป็นรถที่ลงจอดเมื่อวานนะครับซานี่ตัวนี้ซานี่ สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง สี่แสนเก้าหมื่น ครับ โอเบโค เอส เค หกสิบขีดแปดครับ แคทนะครับสามศูนย์หก ซานี่ครับ อันนี้รถที่ลงเมื่อวานนะครับ ลงจอดเมื่อวาน ครับพามาดูรถบนรถต่อนะครับ ตัวนี้ครับยันมาวีโอ ยี่สิบขีดหนึ่งครับตัวนี้สองแสนแปดครับพร้อมหัวคีบไม้ครับไม่เอาหัวคีบผมลดให้อีก ตัวนี้หนึ่งห้าห้าขีดห้านะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทีละคันนะครับวันนี้ อันนี้ให้ดูบรรยากาศการลงก่อน ให้ดูรถเดิมๆยังไม่ได้ล้างครับ ตัวนี้หนึ่งหกห้าขีดห้านะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นบาทครับ ลงเมื่อวาน สวยๆทั้งนั้นเลย ซานี่ตัวนี้สี่แสนห้าครับ สี่พันชั่วโมง ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ลงจอดเมื่อวานแคทสามศูนย์หกตัวนี้เดิมจริงครับ ลูกค้าจากภูเก็ตนะครับ ซื้อไปแล้ว รอส่งอย่างเดียววันนี้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแต่ละคันอีกรอบนึงนะครับ เอโรเบตนี้ ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เข้ามาชมรถได้นะครับ พิมพ์ Google Map นะครับ ที่บริษัท ดี เค Tractor ขายรถแมคโครมือสอง หรือนะครับ มาที่วัดตะก้องนะครับ ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มพีทีนะครับ ปั๊มพีทีวัดตะก้องเลย